วันละเอ๊วันละเอ๊ทีนี้ก็วันละก็ไอต่างสอดีนะพ่ะตลองดอกไว้ไม่หมดได้ต่างสอดขี้ขาดขาดไม่ตัวใหญ่อีกต่างสอดใครนี่เด้อบ้าใครเนาตาโอ้โูโอ้บลาบอตการเนาะเอาไว้อ่าอักษรนี่หรอต่างสอดใครที่นี่ยเอาไว้เลยแม่สอดมีเดียต่างสอดเอาไว้กลัวเราไม่ด้คู่ต่อเทวีด้เช่ารถจากกรุงเทพมาผูกใกล้แนวชายแดนไทยเมียนมาบริษัทแจ้งทหารฉอกราชมนูสกัดรถได้ทัน ก่อนลักลอบส่งค้าเดอเอาเวนี่ไม่ไว้ได้ตาชออาคู่ตอนนี้รเนาะเออเทวด้าเลการทีปบาตางงาเวดาริโบโกปูบาชาตนากีเอาเวเฮปเปอ์ทอนหรอยู่โดยพาะกเชเนาะอาคู่ตอนนี้เข้ามาในเ่เป็นงาหลอกการีนเดอเอาเวกอร์เตกลเบวาด้าอยู่สึกเฉพาะกิจราชมันลุงนี่เทวด้าเลยอีการวิปนี่ืลอเปทลนี้วิตาสูพ่อเนตาจีเทวด้า เดชโกรตากว่างกาเออะเวคอมเมดี้และอเปลงงาโลกานนี่รืออากาวพูเนกูโดจีพีเอสเยชโหมจานนี่อโฟนี่เดติญะวะลากันมีนะตานเลเพเลเพเลนี่ลอเดมีเซเคลลอตานคานนี่พอนเราหนอมบอนกาเลออันกิไม่เลฮะเลนี่ปรับรวนเป็นที่ว่าเลอแฮจีโกโกบาเมนเวเลบอกว่ามูบาดาเลนี่ดิปาลูพ่อเจอรูมาเจอวานิรืออาจจะญ่อบะเอออคอตาโดนี่เดพอปเลงงาโลกาอคคอมเมดี้นี่ดิอาจฉาจีเมเทลโล นออาเวนีมเวเวด้าตั้งก็สพูต่อตั้งซ็อนีดกุ้ยเราว้าเป็นตุ้นใหญ่咯เป็นชิคกี้ยอ่าเต๋อคิงโตคิชิเย่ตั้งก็สนีดกุวยเวเวด้าซูเมงยาเตเวด้เลยโยตืโคพันเอกนักกรเรือนติพหนอเกเวเฉพาะกิจราชมนูอาคูดตุ๊กเต๋อลาเวกวาทเวเวด้ากอชาเยบีเลยตากอาก็รีบปุยนนี้ให้เราเวด้ตั้งก็รื้อเล่ากว่าตือโพติเดพาหนอโกเวด้าร้อยหนึ่งสี่สอง เออโดนี้ป่าวเวลาตากลุยหืเดี๋ยวให้เราเลาตักลุยละอัพเล่เนาะอัตเรียอัตุเชี่ยเตอลุยคีคีตากลมเตเวดาเมลูกค้าการเตเเตเวเนาะการเตเปไอ่าบ้านทางงานเวดาเลื่องโบโกบูเนาะดอกว่าอ่าเพลงงานหลอกการกาะชันอยู่เนี่ยเกวดาบริษัทคาเนาะบริษัทเรือเพลงงานหลอกกานี่หรอกเนาะเตเวดาเลย ฝากการบี้นี่อ่ะหาดท่อไปด้เลย GPS อะเคลื่อเทเวนเนาอากูตตดตาตอนนี้เทเวได้ถึไม่เลอคือที่ยามดเร่งการเนี่ยตตบกบุลบาเทเวต่เปทเลทีเชก็เชนอนเลือตบลแม่จันเลือกรถทัตาเปอุ้อหาตะกปานี้เทเวดาจิจันี่เอออากูนตตดตาตอนนี้ดูรถีรถไม่น่ารีไม่ยากตายช่วงตาเลอ อเปลงาโลกาทินพันธุ์ธิดาก็กว่าทางโซจิหลอ Nó lơ ที่เจ๊าะก็เจอเมเปอร์ทอลหรืออุ้มผางเมเปอร์ทอลหรือพุพระเมเปอร์ทอลหรือแม่ซอตะคานินิอะตะเกรละต่าเอ๊ะบ้าเนาะเออปะมิเดเหรียญเนาะหื้อดิปาบากิเก๋ดีหรือปะเปลงาโลกาทะจาอะปิจะเคยละโก้ซี่ยาวฤาดีแต่เวตากานินิเลเปอร์ทอลเลิกโปรทอลในตปานี้แต่เว perlunya ละบ่ะ اكو ตั๋นตินะกรอเตกลบ่ได้อยู่ติหนอเมื่ออยู่ติลูกคือเนี้ยวะนี่ลอเออตี่ไม่เลอะตากะสอดเทเวดาเลยเฉพาะกิจราชมนูดูดิว่าตากะสอดดีนี่บ่หนอด้วยปัญญาเวลาอปาปมุปปดาติภะเนลัจฉเจกโคเฉล่ะอกวะดาตาลลออะเวโกคิบิอเชตินภาหนี่เดตุเวหัจฉะเวลาตานี่ดูเมละหัจฉะตับลอหนี่เทเวดา หนอออกลาาตะเวนในพื้นที่พื้นที่ตรวจพบรถยนต์โตโยต้าสีขาวทะเบียน3อขอไข่คอระคังสองห้าเจ็ดห้าดูเวลาตะเวทีว่ที่าหัดไต่กีหัดช่าตามหลอนิเตวไวได้เลยที่ว่าไวได้การโตโยต้าตบบี้หนออัลเววาโดอันโนวินิเดอขอไข่คอร์คังทีเย่นุยเย่วิบกอเตวอ่าเฮ็นหนอขอไวได้ตลอด บูเวด้าเพชรที่เช้าก็เชิอแต่เละเลต่ากเอะเดวเนาะดอกสวอล์หรือบาตาที่ในการไม่หนเนาะไม่เวดาเพชสวเปิคลินนี่หรอเดวได้จริใจนี่นาเปิ่งเคลินหรือป่างยอกเนาะเนาะก็เนี่ตาลอเพนี่ในากร่มโมเทียก่อเปิ้งเคลิ้งเนาเปิ้งเคลิ้งอ่าสเปิงคลิ้งเดวได้ดอเพชนี่เดียวยืเนี่ยเวอ่าีสมีตัวโไเวด้า่าตนาการนี้เนาะกูเวด้มีเล่อในออนเวได้มิสเตอร์ออน อ่าอตาโวตาโพธูบาพนกาเนาะมีพลันนอกเวลาการปีนี่หรออะโคติตัดตอนนี้เทวดาเอ่อตากะสวนนี่กวยเกวดาลังกระเตดิเดอะเวบักตาโพเวดาเนาะออนเดกาอีนี่วีบลอดอินเดบาตาฮีกาเวดากาตะโคอีดอปิญาเกกาเนาะอะกะจ๊ะผมยอเข้าบนี้แล้วอะเพลงงานหรออ้อกาติธะอีปิญาเกเนาะวีบลอดอินเด เอาเว้ยก็รู้ถูกหีกี่เวลาการไปอีอ่ะเรียกตัวลอตีลอตเช่ตะบล็อกโดนี่หรอถ้ากระซอนี่กว่าไปได้ถึงเทนี่หนีหรอเนาะการไปนี่เกเวดาเอ่อปัวเมดาคูรูล่าออลทิสเนาะครอสอ่ะเกเวหมดการอ่ะจดครมเอ่อจะเมฟูวีบาจะเมฟอร์จูนบาชานะเกตารไข่เอ่อยิเลจะลุกไว้ดอกปุยนี่ อ่าเมเมเลสบอเจ๊ตชูเนี่ยอะเวท็อปโมเดลนี่อะปวยนี่กูเวดาตะชิขีกะลอเนาะก็ปกกปาเจ๊พูอ่าความเมเมสบพี่เปเนี่ยเอออะโฮตัดดอนนี่เดอะทาแฮปปอนก็เนี่ยเลอีดิเนาะลอตติลอเดเลตาวอบูปะติปาเลพ่อวะลักลิสติกโลกกูเววันกะแล้วเลปากูกูดาลิสติกโลกอยู่ชุมดักเลเมโปรดิวเกงวยเลยดิบาลอเนาะอะโฮตัดนี่อะเว အဝေးမြေဝဒာအတာဂိတကလူလက်ကေသတာဘလော့ဒ်တော့တော့ယတိကောပေါဘုပ္ပဒါလေခညောပေါကပ္ပစီကောနော်အဝေးတေဝဒလေတာဂိတခိုင်အတုဝတိသပအတန်တုနိဘနော်တာခွေသောတာမချေနော်တမီဘာโอเคယတိယတိယပါလေနော်မေမေကာမေခောခောလေနိတဘာဝိမာရေချမောမေလေနိတဘာဝိမာလူဝေဒာမေလေယုကမေဘာဘာတိယဝဒကာမေခောခောလေနိတဘာလိနေအာကေလေယောနေစေကလောဒကီနော်ဘာခညောလော เอควาเลืกการไม่อีเนาะแต่เล็ข้อก่อเ่องนี่ตะกปาดีบางอาโูนี่เดอเอาไวด้ตั้งคือแล้วมาเจอเรืองพวก่าตะกปาตัวอุติบานนี่หรอเอเดเนาะเราคุณเราเวอเลยที่จะก่อเชิดดินไปชมภาาเลยอ่้กบ้าก่าเจาเนาะก่าเจอเอาเว้ไอ่ตาอุตาดีอีสภาพเนาะการสภาพซ้อกนากว่าเอาหม้อเป็นตุลูบาเดออจ่ชมภาษาเลยซื้อเมเกอร์ อ่าตาฟิชอบาเจนอเลกบลูบกวาตกปาเมตาลากีลอละกาตึปี้บาตึปี้นี่อูลออัลลือปุยตนตนนี่เดนอตะเมคอบเนียกาบาเมตานอตะกากาลอปาคีลัวตาปาโดรอตาปาเลชาวกาตาจิจานี่อูสิกอลอฮูตะนอนี่เดลอเวล่าปุยตูดิบาบากุบากอลุมะอะโคนี่เดบเมอูลอตาดุทุโดปายชอมตาลือเปเมอีทเวเจปาทเวเจนอตาดิอีตินปานี่เดกอลอจาเวดานอ เอออาโก้ได้ตอนนี้แล้วเว้ยไม่ได้ตั้งซ้อนค่ะนี่หรอปร่าพลาดาดูติเนี้ตีตะโกตีตะพาตีเทีอรอตามหรือ